สวัสดีค่ะ รีวิวการส่งงานของร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทอง อันนี้ตัวจะเป็นแบบบ้านนะคะ ตัวไทยประยุกต์หักมุกนะคะ ทรง standard เพิ่มเติมคือลูกค้ายกสูงอยู่ที่1.35 เมตรนะคะ อันนี้ด้านหน้าของบ้านนะคะ ขนาดความกว้างของด้านหน้าบ้าน กว้างอยู่ที่9เมตร75นะคะ นี่ค่ะ ความสูงอยู่ที่1.35 เมตรนะคะ บันไดหลังนี้ก็อยู่ที่ 7 ขั้นนะคะ อันนี้จะเป็นโซนด้านหน้าบ้านนะคะ ของตัวไทยประยุกต์ก็จะมีซุ้มศาลาก่ออยู่ด้านข้างนะคะ ของหลังนี้ จะเป็นไทยประยุกต์หักมุกเดิมๆเลยนะคะ อันนี้จะเป็นฝั่งที่มีมุกยื่นออกมานะคะ ลูกค้ามาตั้งไว้ในสวนเลยนะคะ สวนลุงละ นี่ค่ะ ด้านหน้าความกว้างนะคะ กว้างอยู่ที่9เมตร75นะคะ พื้นที่ในการใช้ตั้งบ้านนะคะ12คูณ12 อันนี้จะเป็นโครงสร้างด้านล่างนะคะ เก็บยึดเสากันโครงไว้ให้ลูกค้านะคะ อันนี้จะเป็น ท่อน้ำยาฉีดปลวกนะคะ ที่เราใส่ไว้ทุกหลังเลยนะคะสำหรับงานของร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์เราจะเน้นโครงสร้างด้านบนและโครงสร้างด้านล่างนะคะ ชนิดไม้ เป็นงานไม้จริงทั้งหมดนะคะ เราก็มีระบบ safety ปลวกไว้ให้ลูกค้าคือเดินท่อน้ำยากันปลวกไว้ให้นะคะ สำหรับงานโครงสร้างด้านบน นี่นะคะ ความลึกนะคะ ลึกไปอยู่ที่9เมตร40นะคะ ฝาของบ้านหลังนี้ก็จะเป็นฝานอนตั้งเรียบๆนะคะอันนี้จะเป็น โครงสร้างด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ ถี่แล้วก็แน่นเหมือนเดิมนะคะ สำหรับงานโครงสร้าง ตัวไทยประยุกต์หักมุกหลังนี้นะคะ พื้นที่ประโยชน์ใช้สอยอยู่ที่ 73 ตารางเมตร ฝาและฝ้าภายในภายนอกหลังนี้นะคะ จะเป็นไม้เบญจพรรณทั้งหมดเลย นี่นะคะ ฝาก็จะเป็นฝาเรียบๆนะคะ ฝานอนตั้ง นี่นะคะ ก็ดูคลาสสิกไปแบบหนึ่งนะคะ ส่วนสีที่ลูกค้าเลือกใช้นะคะสำหรับบ้านหลังนี้ก็จะเป็น TOA Hussein G99 เป็นสีเงานะคะ ทั้งภายในและภายนอกและก็งานพื้นนะคะ นี่จะเป็นด้านหลังนะคะ เดี๋ยวเรามาเดินดูรอบๆนอกนะคะของบ้านกันก่อน เดี๋ยวค่อยขึ้นไปดูข้างบน อันนี้จะเป็นฝั่งด้านข้างที่มีซุ้มศาลานะคะ ตัวนี้ก็จะติดกับระเบียงด้านข้างนะคะ นี่ค่ะ ระเบียงก็จะยาวที่1.50 เมตรยาวสุดตัวบ้านเลยนะคะ7เมตร30มีบันไดลงด้านข้างให้นะคะสำหรับระเบียง เดี๋ยวเราค่อยๆเดินนะคะ แล้วขึ้นไปข้างบน ตัวไทยประยุกต์หักมุกนะคะ เดิมทีอะ ทรง standard ก็อยู่ที่ประมาณ 64 ตารางเมตร แต่ก่อนเลยนะคะ ตั้งแต่เริ่มทำคลิปกันมาแรกๆ ราคาก็เริ่มต้นอยู่ที่ 690,000 อยู่ที่ 64 ตารางเมตร แต่เราก็เริ่มค่อยๆขยายตามลูกค้ามาเรื่อย เลยตอนนี้ก็คือ ตัวนี้จะเป็น standard ที่สุด ราคาก็อยู่ที่ 700,000 กว่าบาท พื้นที่ประโยชน์ใช้สอยก็จะกว้างขึ้นจาก 64 ตอนนี้ก็ขยายเป็น 73 นี่นะคะ ขึ้นมาปุ๊บนะคะ ขวามือก็จะเป็นซุ้มศาลา นี่นะคะ ในส่วนของงานซุ้มศาลาตัวพื้นนะคะ เราก็จะใส่เป็นไม้มะค่าให้ลูกค้านะคะ แล้วก็มีมานั่งวนให้ 3 ด้านเหมือนเดิม เดี๋ยวจะมีโต๊ะกลางให้1ตัวนะคะ ฝ้าก็จะเป็นฝ้าหลุมแปดเหลี่ยม มีเดินสายไฟไว้ให้นะคะ และก็เดินท่อน้ำยาฉีดปลวกไว้ให้ด้วย ถ้าใครเป็น FC ของร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์ ตัวไทยประยุกต์หักมุกเนี่ยเราจะลงคลิปค่อนข้างที่จะบ่อยนะคะ เพราะว่าลูกค้ามาสั่งทำกันเยอะนะคะ สำหรับงานของตัวไทยประยุกต์หักมุกนะคะ ถัดมานะคะก็จะเป็นระเบียงหน้านะคะ ขนาดความกว้างของระเบียงหน้ากว้างอยู่ที่2เมตร20นะคะ ยาวไปหาซุ้มเลยอยู่ที่6เมตรนะคะ มีมานั่ง ให้2ด้านนะคะ ด้านหน้าตัวยาวแล้วก็ด้านข้างนะคะ นี่ค่ะ พื้นก็เช่นเดียวกันค่ะ เรายังคอนเซปต์เดิมนะคะ ยังใส่เป็นไม้มะค่าประดู่ไม้แดงให้ลูกค้านะคะ ถัดจากระเบียงหน้านะคะ ก็จะเป็นซุ้มศาลา ขนาดความกว้างของซุ้มศาลานะคะ ตัวนี้กว้างอยู่ที่3คูณ7เมตร30นะคะ ด้านภายในของบ้านหลังนี้นะคะ ลูกค้าต้องการแค่1นอน1น้ำนะคะ แล้วก็1โถงใหญ่ เหลือเก็บงานเก็บรายละเอียดอีกนิดหน่อยนะคะ ตัวงานห้องโถงครึ่งของห้องโถงเนี่ย ตัวนี้เราจะใส่เป็นพื้นไม้มะค่าไปให้นะคะ และส่วนงานด้านหลังก็จะเป็นไม้เนื้อแข็ง เดี๋ยวเรามาดูห้องน้ำนะคะ ขนาดความกว้างของห้องน้ำนะคะ กว้างอยู่ที่1.5 เมตรคูณ3เมตรนะคะ มีบานกระทุ้งให้2ช่องนะคะ กุซีเมนต์บอร์ดไว้ให้ลูกค้าปูกระเบื้องนะคะ ส่วนประตูก็เป็นบานสไลด์ เพื่อที่จะประหยัดพื้นที่ในการเปิดปิด ลูกค้าปูกระเบื้องเองสุขภัณฑ์ลูกค้าทำเองนะคะ ระบบประปาลูกค้าทำเองทั้งหมด นี่นะคะ งานของห้องน้ำ ตัวซีเมนต์บอร์ดตัวนี้นะคะ ก็จะหนาอยู่ ตัวพื้นหนาอยู่ 15 มิลข้างฝาหนาอยู่ 10 มิลถึง 12 มิลนะคะ พอถัดจากห้องน้ำนะคะ ก็จะมีเคาน์เตอร์ครัวเล็กให้นะคะ ตัวนี้ ก็จะมีบานเปิดปิดไว้สำหรับใส่ของนะคะ ด้านล่าง นี่นะคะ นี่นะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ คือจริงๆแล้วว่าพวกเคาน์เตอร์พวกอะไรเราต้อง built-in ให้ลูกค้า เพราะว่ามันหาเฟอร์นิเจอร์ที่เข้ากับตัวบ้านไม้ค่อนข้างที่จะยากนะคะ เราก็จะพยายามถามว่าโอเค จะต้องทำตรงไหนอะไรยังไง แล้วแต่ลูกค้าจะออกแบบมาให้เรา บางตัวเคาน์เตอร์จะมีลิ้นชักกว้าง บางตัวอาจจะมีที่เปิดปิดไว้ใส่ของอย่างเดียว เพราะตัวนี้เคาน์เตอร์ค่อนข้างที่จะแคบนะคะ ถัดจากครัวเล็กมานะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นห้องนอนใหญ่ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็จะมี1ห้องนอนนะคะ มีห้องนอนเดียว เดี๋ยวเราดูเช็คประตูรางสไลด์ไปในตัวเลยนะคะ โอเค ขนาดของห้องนอนนะคะ กว้างอยู่ที่3คูณ4เมตร30นะคะ ตัวนี้ ห้องนอน ใหญ่นะคะ ห้องนอนที่มีมุก พื้นก็จะเป็นไม้มะค่านะคะ เดี๋ยวเก็บ โป๊แล้วก็ทำความสะอาดแล้วเราก็จะลงสีให้ลูกค้าอีกหนึ่งเที่ยวนะคะ สำหรับงานสี นี่ค่ะ ส่วนหลังคานะคะ ที่เราทำให้ลูกค้านะคะ ก็มีระบบเดินท่อน้ำยาฉีดปลวก แล้วก็เดินสายไฟ แล้วก็ติดฟอยล์กันความร้อนไว้ให้นะคะ ในส่วนของงานหลังคา เดินออกมาจากห้องโถงนะคะ ก็จะเห็นวิวเลยนะคะ มาที่นี่นะคะ ตอนที่มาดูหน้างานทีแรกนะคะ รู้สึกชอบมากเลย เขาเป็นคนที่ชอบ feel อย่างเงี้ยค่ะ feel สวน feel ปลูกผักสวนครัว แล้วก็ขุดบ่อเลี้ยงปลา เรารู้สึกว่าโอเค เราเข้ามาที่นี่แล้วเรารู้สึกสบายใจ เพราะว่าตัวของ เราเองเนี่ย มีความคิดว่าเราอยากจะทำแบบเนี้ย ซึ่งเราทำแล้ว ตอนนี้กำลังลงต้นไม้อยู่ พอมาเห็นของสวนลุงละเนี่ย ลูกค้าที่ซื้อบ้านน็อคดาวน์เรามาเนี่ย เรายิ่งขอความรู้จากเขาเลย อันนี้คือเขาทำได้2ปีนะคะ สำหรับขุดบ่อเลี้ยงปลา แล้วก็มีการเลี้ยงไก่พันไข่ เลี้ยงเป็ด แล้วก็ปลูกพืชผักสวนครัว นี่นะคะ จะเป็นบรรยากาศรอบๆ พอบ้านมาตั้งแล้วนะคะ ก็จะสูงเลยนะคะ สูงแล้วก็สามารถมองเห็น ได้รอบทิศทางเลยนะคะ ลมก็จะพัดดี สำหรับใครที่สนใจนะคะ บ้านน็อคดาวน์ที่ไว้ในสวน เราก็ช่วงนี้เราก็จะติดตั้งให้ลูกค้าจะลงคลิปบ่อยขึ้นนะคะ เพราะว่างานที่เราลูกค้าออเดอร์ไว้ก็เริ่มจะเสร็จแล้วใกล้ส่งมอบกันแล้ว ก็อาจจะมีลงคลิปไปบ้าง มีบางช่วงที่หายไป เพราะเราก็อยู่ในขั้นตอนของการก่อสร้างบ้านนะคะ ก็เลยไม่ได้ลงคลิปอะไร โอเค อันนี้จะเป็นรอบๆนะคะ อย่างที่บอกไปค่ะ เป็นสวนลุงละนะคะ ขอบคุณเฮียอ้วนกับเจ๊แดงมากๆนะคะ ที่ให้เรามาฝากผลงานไว้ที่อำเภอโพธิ์ทอง จังหวัดอ่างทองนะคะ โดยรวมนะคะ สรุปนิดนึง บ้านหลังนี้นะคะ แปลนภายในประกอบด้วย 1 นอน 1 โถงใหญ่ 1 ห้องน้ำ ระเบียงหน้า ระเบียงข้าง แล้วก็ 1 ซุ้มศาลานะคะ เป็นตัวไทยประยุกต์หักมุกตัว ดั้งเดิมนะคะ ณ ตอนนี้อยู่ที่ 73 ตารางเมตรนะคะ ยกสูงอยู่ที่เมตร 35 ราคาก็ได้วิ่งไว้ให้ เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็มาดูบ้านตัวอย่างนะคะ จริงๆร้านของเราไม่ได้มีแบบบ้านเฉพาะตัวไทยประยุกต์หักมุกอย่างเดียวนะ ตอนนี้ก็กำลัง จะขึ้นโครงสร้าง เริ่มก่อสร้างก็จะเป็น ตัวรับลมใหญ่ แล้วก็มีปัญญาหลังเล็ก มีหลายแบบนะคะ ที่ลูกค้ามาออเดอร์ไว้ เตรียมจะ บางหลังก็แล้วเสร็จไปแล้ว 50-60% บางหลังก็รอส่งงานกันอยู่ค่ะ อันนี้เป็นภาพนิ่งคล้ายคลิปนะคะ นี่ค่ะ ขอบพระคุณเฮียอ้วนกับเจ๊แดงนะคะ ที่ดูแลเราเป็นอย่างดีเลย ที่เรามาติดตั้งส่งมอบงานที่นี่นะคะ ช่างก็ได้ หว่านแหเอาปลามากินกันหลายตัวเลยนะคะ ดูแลเราอย่างดี ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารเรื่อง ทุกอย่างนะคะ ที่ดูแลเราเป็นอย่างดี ขอบพระคุณจริงๆค่ะ ลูกค้าใจดีและน่ารักมากๆเลยค่ะ เรารู้สึกประทับใจมากๆนะคะ สำหรับสวนลุงละนี่นะคะ จะเป็นแนวเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ขุดบ่อเลี้ยงปลา มีผักมีพืชพันธุ์ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นมะม่วง ไม้ยืนต้นทุกอย่างนะคะ ปลูกที่นี่ทำเศรษฐกิจพอเพียง อยู่ในพื้นที่ 2 ไร่กับอีก 2 งานนะคะ ถ้าใครสนใจก็แวะมาชม บ้านตัวอย่างกันได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่นี่หรือว่าที่ร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์ ร้านของเราตั้งอยู่ที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะ ถ้ามีโอกาสได้ขึ้นเหนือหรือผ่านจังหวัดนครสวรรค์ก็มาดูบ้านตัวอย่างกันได้นะคะ เรายินดีนะคะ มาดูก่อนก็ได้ค่ะ มาดูงานของร้านเก็บตะวันบ้านน็อคดาวน์ค่ะ ขอบพระคุณนะคะที่ดูจนจบคลิปนะคะ อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ สวัสดีจ้า